91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
919 ทันโรคกับแพทยสภาวันนี้นะคะ เราพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ณรงค์กร ซ้ายโพกลางค่ะ คุณหมอเป็นอายุรแพทย์โรคระบบการหายใจและเวชบำบัดวิกฤต คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีคุณหมอค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอคะวันนี้คุณหมอจะมาให้ความรู้เรื่องของโรคหอบหืดและก็โรค ปอดอุดกั้นเรื้อรัง ก่อนอื่นอยากให้คุณหมออธิบายก่อนเลยค่ะว่าสองโรคนี้เนี่ยคือโรคอะไรคะ
ครับ ทั้งสองโรคนี้นะครับ มันเป็นโรคที่ทำให้เกิดอาการหอบเหนื่อยนะครับ เป็นหลักๆเลยนะครับ เกี่ยวข้องกับการอักเสบนะครับ โดยเฉพาะโรคหอบหืดนะครับ อาจจะมีการอักเสบของหลอดลมเป็นหลักนะครับซึ่งมันก็จะมีสิ่งกระตุ้นทั้งหลายนะฮะเช่นพวกสารก่อภูมิแพ้
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นการติดเชื้อมี ฝุ่นควันต่างๆเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็เกิดหลอดลมตีบตามมานะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ส่วนอีกโรคหนึ่งก็คือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หรืออาจจะคนทั่วไปอาจจะเรียกว่า โรคถุงลมโป่งพองนะครับโรคนี้มักจะสัมพันธ์กันกับ
ค่ะ
คนที่เคยได้รับควันมาเยอะๆโดยเฉพาะคนที่สูบบุหรี่นะฮะต่อเนื่องระยะยาวนะฮะ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นการสูบบุหรี่นะครับ ที่มากกว่า1ซองนะครับ ต่อปีนานเกิน10ปีนะครับเขาเรียกว่า
อืมค่ะ
เกิน10ซองปี ตัวนี้จะเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้เกิด โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ หรือโรคถุงลมโป่งพองนั่นเองนะครับครับผม
ค่ะ อืมค่ะคราวนี้ทั้งหอบหืดแล้วก็โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยค่ะมันมีความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ความเหมือนอย่างที่ได้กล่าวไปตอนแรกนะครับ ก็คือ ทั้งสองโรคนะครับ มีการอักเสบนะครับของ ระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะหลอดลมนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะโรคหอบ หืดนะครับ จะมีการอักเสบค่อนข้างมาก แล้วก็มีจากสิ่งกระตุ้น
อืม
ส่วนถ้าเป็นโรค ปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยนะครับนอกจากการอักเสบในหลอดลมแล้วยังมีการขยายตัวนะครับ ผนังของถุงลมเนี่ยผิดปกตินะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ได้กล่าวไปว่า
ค่ะ
ควันนะครับ มันก็ไปทำลายผนัง ของถุงลมนะครับ
ค่ะ
ให้มีการยืดผิดปกตินั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ เข้านะครับของอากาศเข้าไปแล้วก็ออกมาเนี่ยค่อนข้างลำบาก คือทั้งสองโรคเองเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับการไหลเวียนอากาศนะครับที่ออกมาจากปอดเนี่ยลำบากทำให้เกิดอาการเหนื่อยขึ้นได้นะครับ
อืม อืมค่ะ
ครับผมสิ่งกระตุ้นทั้งสองโรคเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ เป็นพวก ฝุ่นควันอากาศเย็นความชื้นนะครับการติดเชื้อโดยเฉพาะช่วงนี้มีเป็นหน้าฝนแล้วก็จะเข้าหน้าหนาวนะครับก็จะมีการติดเชื้อของไวรัสนะครับเช่นไวรัสไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
ไวรัส RSV อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนก็มีโควิดร่วมด้วยพวกนี้จะเป็นสิ่งกระตุ้นทำให้เกิดอาการหอบเหนื่อยได้ทั้งสองโรคนะครับครับผม
อืมค่ะ
อืม
คือมันเกิดจากสิ่งกระตุ้นเนี่ยแต่ว่ามันจะมีคือสาเหตุก่อนเลยสาเหตุก่อนที่เราจะไปเจอสิ่งกระตุ้นแล้วมันทำให้เกิดมากขึ้นนะคะสาเหตุของการเกิดโรคทั้งสองโรคนี่คืออะไรอะคะ
อืม อืม โรคหอบหืดนะครับมักจะเจอในคนที่อายุน้อยนะครับอาจจะไม่ตั้งแต่เด็กๆนะฮะเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์นะคะเช่น
ค่ะ อืม
พ่อแม่นะครับปู่ย่าเป็นโรคหอบหืดโอกาสที่จะลูกนะครับหรือหลานที่เกิดมาโอกาสที่จะเป็นโรคหอบหืดนะครับโรคหอบหืดมันเป็นโรคตระกูลภูมิแพ้นะครับพวกนี้
อ๋อค่ะ
ก็จะมีความไวต่อสิ่งกระตุ้นนะครับมากกว่าคนปกตินะครับอันนี้ก็โรคหอบหืดเนี่ยมักจะเจอในคนที่อายุน้อย
ค่ะ อืม
วัยหนุ่มวัยสาวอย่างเงี้ยนะครับถามว่าผู้สูงอายุเกิดโรคหอบหืดได้ไหมครับปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
คนที่สูงอายุก็มีโอกาสเป็นโรคหอบหืดได้นะครับส่วนใหญ่โรคหอบหืดเนี่ยมัก
ค่ะ
เกิดในคนที่ไม่สูบบุหรี่นะครับถ้าคนที่สูบบุหรี่เราจะนึกถึงโรคเป็นถุงลมโป่งพองหรือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังมากกว่านะครับนะครับผม
อืมค่ะ คือเคยได้ยินเด็กๆอะค่ะหรือแม้แต่ตอนนี้ก็แล้วแต่อะค่ะคนเป็นโรคภูมิแพ้นี่กันเยอะมากเหมือนกันนะคะคุณหมออาจจะด้วยอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหอบหืดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ความหมายส่วนใหญ่เรามักหมายถึงว่าเป็นโรคภูมิแพ้จมูกหรือทางชื่อทางการแพทย์เราจะเรียกว่าโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้นะครับก็คือภูมิแพ้จมูกนี่แหละก็จะเป็นอาการคัดไอจามน้ำมูกไหลนะครับ
อืมค่ะ
คัดจมูกหายใจวีดลำบากได้นะครับ
ค่ะ
คนที่เป็นโรคภูมิแพ้จมูก มาพบหมอเนี่ยมีแค่ประมาณ20%เท่านั้นที่จะมีโรคหอบหืดครับ
ค่ะ
ที่จะมีโรคหอบหืดร่วมด้วยนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเป็นโรคหอบหืดมาก่อนเช่นเป็นโรคหลอดลมตีบมีอาการประวัติเรื่องโรคหอบหืดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มักจะมีโรคภูมิแพ้ร่วมด้วยนะครับตรงกันข้าม
อืม อ๋อ
ครับผมก็คือส่วนใหญ่คือประมาณ80%มักจะมีโรคภูมิแพ้จมูกร่วมด้วยครับ
อืม อืมแสดงว่ากลุ่มเสี่ยงของคนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยก็คือหนึ่งเลยกรรมพันธุ์สองเลยก็คืออาจจะเป็นโรคภูมิแพ้มาก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
ส่วนคนที่
ครับสัมพันธ์กัน
ส่วนคนที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวพันกับเรื่องการสูบบุหรี่อย่างเดียวเลยเหรอคะหรือว่ามีอะไรเกี่ยวเนื่องอีกไหม
อ่า เปัจจุบันนะครับแม้ว่าปัจจุบันไม่สูบบุหรี่อาจจะเป็นโรค ปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือถุงลมโป่งพองได้เพราะปัจจุบันเนี่ยมันมีพวกควันพิษเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะออกจากหน้าฝนเข้าสู่หน้าหนาวฝุ่นเช่นฝุ่น
อ๋อค่ะ PM ก็มาอีกแล้ว
ใช่ PM 2.5 มาอีกแล้วการรับฝุ่นระยะยาวนะครับก็จะมีผลได้ตัวอย่างเช่นมีคนไข้ของหมอเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไม่สูบบุหรี่เลยเป็นตำรวจจราจรทำหน้าที่
โอ้
ใน ตอนที่มี
อยู่บนถนน
ใช่อยู่บนถนนรับควันอยู่ตลอดเลยควันจากรถยนต์อย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นโรคถุงลมโป่งพองด้วยได้โดยที่ไม่สูบบุหรี่ครับ
อืม ค่ะ
รับควันจากสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องมีใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับเป็นหลัก 5 ปี
อืม ค่ะ
10 ปีขึ้นไปนะครับถึงจะโอกาส มีความผิดปกติของปอดตามมาได้ครับซึ่ง
อืม
โรคถุงลมโป่งพองก็ จึงมักต้องเจอในคนที่วัยกลางคนหรือคนที่สูงอายุมากขึ้นเริ่มตั้งแต่อายุ 30-40 ปีขึ้นไปนะครับอาการก็จะ
อืม
เด่นชัดตอนอายุประมาณ 50-60 ปีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วน อาการแตกต่างคือมันก็เกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจทั้งคู่เลยคราวนี้เนี่ย
ครับ
ความแตกต่างของแต่ละโรคอะค่ะคุณหมอจะแยกยังไงอะคะ
คือจริงๆแล้วอาการเนี่ยจะไม่ค่อยต่างกันนะครับมักจะมาด้วยอาการไอหอบเหนื่อยหายใจมีเสียงวีสนะครับมักจะเป็นช่วงกลางคืนเช้ามืดเพราะว่ามันโดนอากาศชื้นอากาศเย็นนะครับก็นี่กระตุ้นทำให้หลอดลม
ค่ะ อืมค่ะ
ตีบได้นะครับแล้วก็ทั้งสองโรคเนี่ย มักตอบสนองต่อยาขยายหลอดลมก็คือการรักษาก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ที่อาจจะพอแยกได้นะครับก็คือจากอย่างที่บอกแหละกลุ่มช่วงอายุถ้าคนที่อายุน้อยไม่สูบบุหรี่อย่างเงี้ยนะครับมีประวัติโรคครอบครัวเป็นโรคภูมิแพ้โรคหอบหืดมาก่อนนะครับ
อ๋อ อืม ค่ะ
แล้วก็มี ตัวเองก็เป็นโรคภูมิแพ้ร่วมด้วยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราก็นึกถึงโรคเป็นโรคหอบหืดมากกว่าแต่พอถ้าเป็นคนที่อายุมากขึ้นนะครับไม่เคยเป็นโรคภูมิแพ้สมัยเด็กๆหรือโรคหอบหืดเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีประวัติสูบบุหรี่ชัดเจนต่อเนื่องระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับอันนี้เราก็จะนึกถึง โรค ปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือถุงลมโป่งพองมากกว่านะครับทางการแพทย์เนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการตรวจสมรรถภาพปอดนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งมันก็จะพอแยกได้นะครับว่าถ้าเป็นโรคหอบหืดมักจะตอบสนองต่อยาพ่นขยายหลอดลมมากกว่า
อืม
โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยมักจะเห็นภาวะหลอดลม ตีบอยู่ค่อนข้างตลอดเลยขณะที่ตรวจ
ค่ะ
ตรวจสมรรถภาพปอดอย่างเงี้ยเราอาจจะพอใช้ในการแยกได้ครับ
อืม
ครับ
คราวนี้เคยเห็นคนที่แบบว่าเป็นภูมิแพ้หรือว่าเป็นหอบหืดตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะคุณหมอบางทีโตขึ้นเขาก็หายเหมือนกันนะใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วยครับเพราะว่าคือโรคหอบหืดเนี่ยมันสัมพันธ์กับภูมิในร่างกายนะฮะมันจะเกี่ยวข้องกับ
อา ค่ะ อืม
ภูมิที่ ตอบสนองนะฮะต่อสิ่งกระตุ้นมากกว่าปกติพอบางคนนะคะเราอาจจะเคยได้เห็นข่าวว่าเอ้ยเด็กที่เป็นโรคหอบหืดแล้วไปค่อยๆวิ่งออกกำลังกายแล้วก็วิ่งมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ อืมค่ะ
มาราธอนอะไรเงี้ย
ค่ะ
จนสามารถหายจากโรคหอบหืดได้อาจจะเป็นการปรับภูมิในร่างกายที่ทำให้ภูมิที่ดีขึ้นเนี่ยไปสามารถควบคุม ความสมดุลเรื่องเกี่ยวกับภูมิในร่างกายได้อันนี้ก็มีคำก็มีตัวอย่างที่คนที่อาจจะหายจากโรคหอบหืดนี้ไปได้นานเลยนะครับสามารถ
ค่ะ
ไม่มีอาการโดยที่ไม่ต้องใช้ยาด้วยนะครับแต่วันดีคืนดีเนื่องจากมลพิษใน
อืม ค่ะ
อากาศในบ้านเราเริ่มมันแย่มากขึ้นบางคนขาดการออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะครับติดเชื้อ
ค่ะ
บ่อยๆมันก็กระตุ้นทำให้โรคหอบหืดมีอาการกลับมาหลังจากที่หายเป็น10 ปีแล้วเนี่ยก็
อืม
มีมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะฮะหลักๆเลยก็คือพวกมลพิษนะครับอันที่สองการติดเชื้อนะครับโดยเฉพาะพวกไวรัสนะครับไข้หวัดใหญ่นะครับ
อืม
RSV อะไรต่างๆไวรัสมีอีกหลายตัวเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
มันกระตุ้นทำให้โรคหอบหืดกลับมาได้ครับ
อืมเห็นบางคนนะคะเด็กๆที่เป็นโรคหอบหืดหรือว่าโรคภูมิแพ้อะค่ะกลายเป็นนักกีฬาเฉยเลย <chuckles> นักกีฬาวิ่งนักกีฬาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ครับใช่สามารถเป็นได้ครับอือฮึ
อืม ค่ะนะคะส่วนเจ้าโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยอันนี้มันมีโอกาสหายเหมือนกับโรคหอบหืดไหมคะ
อ๋อถ้า วินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้แล้วนะครับอาจารย์ง่ายๆว่าโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังมีแต่ทรงกระทรุดนะครับ
ค่ะ อ๋อเหรอฮะอืม
ทรงก็คืออาการคงที่ อาการเหนื่อยก็คงที่ไม่ได้ทำให้อาการนี่โอ้ยดีขึ้นจนหายความหมายคำว่าหายของหมอเนี่ยหมายถึงปอดฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้เหมือนคนปกติ
ค่ะ
100% นะครับอันนี้ความหมายการหายของหมอแต่การ
ค่ะ
เป้าหมายของการรักษาของหมอใน โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยหมอพยายามจะทำให้สมรรถภาพปอดเนี่ยคงที่ไว้ให้เท่าเดิมเนี่ยให้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ไม่ให้มันทรุดลงเร็วกว่าเดิมนะครับคือปกติเนี่ยถ้าเป็นโรคนี้นะครับถ้าไม่รักษานะครับ ตัว โรคนี้ค่าสมรรถภาพปอดจะลดลงกว่าคนปกติประมาณ 2-3 เท่านะครับ
อืมค่ะ
2-3 เท่าการรักษาตัวอย่างเช่นการให้ยาสูดขยายหลอดลมออกฤทธิ์ระยะยาวหรือการลดยาที่ลดอักเสบประเภทสเตียรอยด์สูดนะครับ
ค่ะ อืม
พวกนี้มันจะไปชะลอทำให้ ค่าสมรรถภาพปอดเนี่ยเสื่อมลงช้าๆหรือให้เท่าเดิมให้นานมากที่สุดนะครับเป้าหมายการรักษาของโรค
ค่ะ
ถุงลมโป่งพองนะครับ
อืมแล้วมันไม่มีวิธีการที่จะไปผ่าตัดไปเคลียร์ให้ปอดมันไม่มีการอุดกั้นนี้ได้ไหมคะ
อ๋อจริงๆก็มีการกรณีที่ไม่ตอบสนองต่อยานะครับแล้วก็คนที่สามารถฟิตนะครับต่อการผ่าตัดแล้วก็เป็นโรค
ค่ะ
ถุงลมโป่งพองบางชนิดนะคะเช่นมีถุงลมพองมากในส่วนบนของปอดทั้งสองข้างนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้เราอาจจะมีการไปผ่าตัดลด ถุงลมส่วนนั้นเพื่อ
อืม
ที่จะให้การแลกเปลี่ยนก๊าซเนี่ยดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็มีการผ่าตัดได้หรืออีกอันหนึ่งก็คือผ่าตัดการเปลี่ยนปอดนะครับก็คือกรณีที่แบบโอ้ปอดเนี่ยทำงานแย่มากๆเลย
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นเราก็สามารถแบบไปสามารถเอาปอดเดิมของคนไข้ที่แย่นี่ออกไปแล้วก็เอา ปอดใหม่นะครับที่เป็นปอดบริจาคเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาอันนี้คือส่วนใหญ่มักจะทำในการผ่าตัดในต่างประเทศมากกว่าของเมืองไทยเองนี่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับเนื่องจากหลายปัจจัยนะครับเรื่อง
อ๋อ อืม ค่ะ
การบริจาคอวัยวะด้วยแล้วก็ความฟิต ความประสบการณ์ในการผ่าตัดปลูกถ่ายปอดนะครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างน้อยในประเทศไทยครับ
อืมคุณหมอพูดถึงว่ามีแต่ทรงกับทรุดสำหรับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนั่นหมายถึงว่าคนที่สูบบุหรี่อะค่ะแล้วก็ปอดเนี่ยบางส่วนมันเสียหายไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาได้เลยใช่ไหมคะ
มันสามารถทำให้ร่างกาย ฟื้นฟูกลับมาได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เท่าคนปกตินะครับก็คือ
ค่ะ อืม
หลักการรักษาของปอดอุดกั้นเรื้อรังสำคัญสุดคือหนึ่งต้องเลิกบุหรี่ นะครับต้องเลิกบุหรี่ให้เด็ดขาดอันที่สองก็คือ
ค่ะ อืม
ใช้ยากลุ่มอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับยาขยายหลอดลมออกฤทธิ์ยาวแล้วก็ ยาสูดสเตียรอยด์เมื่อมีข้อบ่งชี้นะครับแล้วอีกอันหนึงก็คือการกายภาพฟื้นฟูสมรรถภาพปอดก็สามารถทำให้ผู้ป่วยเนี่ยลดอาการเหนื่อยแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันโดยทั่วไปได้นะครับใช้
ค่ะ อืม
ชีวิตได้ที่ใกล้เคียงปกติมากที่สุดนะครับครับ
อืมค่ะคุณหมอขาแล้วมีไหมคะที่แบบว่าเป็นสองโรคพร้อมกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีครับมีครับ ตัวอย่างเช่นคนที่เป็นโรคหอบหืดสมัยเด็กๆหรือว่าในช่วงวัยรุ่นเสร็จแล้วเขาสูบบุหรี่ครับสูบบุหรี่ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานอย่างที่ได้กล่าวไปตัวอย่างเช่นวันละซองต่อเนื่องอย่างน้อย10 ปีอันนี้ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคถุงลมโป่งพองตามมาละ
ค่ะ
เขาก็จะมีอาการในคนที่เป็นสองโรคร่วมกันเนี่ยมักจะมีอาการมากกว่าคนที่เป็นโรคใดโรคหนึ่งนะครับก็
อืม
ก็จะเป็นโรคเรียกว่าโรคผสมระหว่างโรคหอบหืดกับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ ก็จะมีซึ่งการรักษาเองก็ต้องใช้ยาหลายชนิดร่วมกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีทั้งสองโรคร่วมกันได้ครับ
อืม
ครับ
สำหรับคนที่เป็นนะคะแต่ก็ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นโรคไหนกันแน่เนี่ยคืออาการขนาดไหนอะคะที่แบบว่าต้องพบแพทย์แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อก็แนะนำว่า คนที่มีอาการไอเรื้อรังนะครับ มีการหอบเหนื่อย หายใจวีสแน่นหน้าอกนะครับ แล้วก็คนที่มีปัจจัยเสี่ยงอย่างที่ได้กล่าวไปนะฮะ
ค่ะ
เช่นมีกรรมพันธุ์เป็นพ่อแม่เป็นโรคหอบหืดภูมิแพ้นะครับอย่างเงี้ยนะครับหรือออกกำลังกายแล้วเหนื่อยมากกว่าปกติ
ค่ะ
รู้สึกหายใจไม่เต็มอิ่มแน่นหน้าอกหายใจเสียงวีดขณะหรือหลังออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นโรคเรียกว่า
อืม
โรคหืดที่สัมพันธ์กับการออกกำลังกายได้ หรือหลอดลมตีบที่สัมพันธ์กับออกกำลังกายนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโรคหอบหืดที่เรา ต้องให้ความสำคัญและสนใจมาพบแพทย์นะครับ อีกโรคหนึ่งก็คือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะฮะ
ค่ะ
ความเสี่ยงอย่างที่ได้บอกเน้นความเสี่ยงเป็นหลักเลยครับ คนที่สูบบุหรี่คนที่อยู่ใน
ค่ะ
โดนฝุ่นมากๆควันเยอะๆนะครับ อันนี้แล้วก็มีอาการแค่ไอหรือเหนื่อยเวลาออกกำลังกายเนี่ยก็ ควรจะพบแพทย์ปรึกษาเพื่อ ยืนยันการวินิจฉัยโดยการตรวจสมรรถภาพปอดนะครับ อันนี้ก็จะช่วย
อืม
ในการวินิจฉัยโรคได้ครับ
ค่ะสำหรับคนที่เป็นแล้วเนี่ยทั้งสองโรคเลยเนี่ยมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงที่แบบว่าไม่ให้โรคกำเริบ มากไปกว่านี้
อันแรกนะครับก็คือต้องรู้สิ่งกระตุ้นก่อน ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ
ค่ะ
สิ่งกระตุ้น ได้แก่พวกฝุ่นควันอากาศเย็นความชื้นการติดเชื้อนะฮะโดยเฉพาะติดเชื้อกลุ่มไวรัสนะครับทางเดินหายใจต่างๆนะครับ
ค่ะ
การออกกำลังกายอย่างหนักอย่างเงี้ยก็อาจจะกระตุ้นได้นะฮะ
อืม ค่ะ
หรือพวกสารก่อภูมิแพ้ทั้งหลายนะครับ พวกขนหมาขนแมว มีพวกเกสร ดอกไม้ขนหญ้าอะไรทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ควันธูปควันไฟพวกนี้ต้องหลีกเลี่ยง ให้หมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือป้องกันการติดเชื้อ
อืม
อันนี้เน้นนะครับว่าทั้งสองโรคเนี่ยควรจะต้องฉีดวัคซีนกระตุ้นนะครับ
อ๋อค่ะ
วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นต้องฉีดควรจะฉีดทุกปีด้วยนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันก็มีวัคซีนที่ป้องกันเชื้อแบคทีเรียชื่อว่านิวโมคอคัสนะครับอันนี้
อาค่ะ
ป้องกันการติดเชื้อปอดอักเสบ แล้วก็ป้องกันติดเชื้อในกระแสเลือด ร่วมด้วยได้ อันนี้เป็นวัคซีนอันที่สองที่แนะนำ
อืมค่ะ
อันที่สามนี่เริ่มมีมามากขึ้นก็คือ เป็นวัคซีนป้องกันไวรัส RSV นะครับที่ทำให้เกิดการปอดอักเสบได้
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มีตัววัคซีนสามารถ ฉีดแล้วก็ป้องกันไวรัส RSV ได้นะครับที่ปอดอักเสบเนี่ยได้ถึง
ค่ะ
80-90% นะครับป้องกันได้นะครับอันนี้สามารถได้
อืม
นอกจากนี้นะครับคือการใช้ยาต้องสม่ำเสมอถ้าคุณหมอจ่ายยามาแล้วนะครับให้ยาโดยเฉพาะยาขับขยายหลอดลมร่วมกับยาสูตรกลุ่มสเตียรอยด์อันนี้ต้องใช้ยาให้สม่ำเสมอนะครับแล้วก็สามารถใช้ยาสูตรนะครับฉุกเฉินได้ขึ้นอยู่กับคุณหมอว่าจะให้ยาสูตรฉุกเฉินชนิดไหนอันนั้นก็กรณีที่มีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นถ้าสูดยาฉุกเฉินแล้วสมมุตินะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เว้นห่างไปประมาณ15นาทีเอาสูดซ้ำดูอีกทีนึงประมาณสัก3รอบแล้วไม่ดีขึ้นต้องรีบมาโรงพยาบาลแล้วต้องเช่นมาที่ห้องฉุกเฉินว่าหลอดลมตีบเยอะ อาจจะต้องใช้ยาแบบ ที่มัน มีความซับซ้อนมากขึ้นเช่นยาพ่นแบบหน้ากากครอบละอองฝอยอย่างมากอะไรเงี้ยครับหรืออาจจะต้องมาใส่เครื่องช่วยหายใจหรือไม่อย่างไรอันนั้นต้องให้คุณหมอช่วยประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าสำคัญสุดครับช่วงที่มันหอบกำเริบนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืดหรือว่าปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยการหายใจออกจะลำบากคืออากาศเข้าสู่ร่างกายพอได้แต่ออกลำบากเนี่ยเหมือนเราหายใจแล้วก็เอาลมค้างไว้ค้างไว้มันจะหายใจเข้าครั้งถัดไปมันจะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋ออืม
ค่อนข้างลำบาก แล้วทำให้ออกซิเจนในร่างกายต่ำนะครับพอออกซิเจนต่ำอวัยวะต่างๆที่
ค่ะ
สำคัญเนี่ยมันจะขาดออกซิเจนไปเลี้ยงโดยเฉพาะหัวใจ
ค่ะ
สมองอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะ
อืม
เป็นสิ่งที่ผลเสียตามมาบางคนนะครับเราอาจจะเคยได้เห็นในข่าว กำหลอดยาเอาไว้
อืม
รถขี่รถจักรยานยนต์แต่ไม่ไปถึงโรงพยาบาลเพราะว่าตอนนั้นยาหมดพอดี
โอ้
รถล้มนะครับเนี่ยติดที่แยกไฟแดงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่ายาขยายหลอดลมหมดคือ
ค่ะ อืม
แล้วเขาเองก็หลอดลมตีบอย่างรุนแรงแล้วก็ไม่สามารถหายใจได้ออกซิเจน
ค่ะ
ขาดในร่างกายเสร็จแล้วเขาก็หมดสตินะครับแล้วก็
อ๋อ
หัวใจหยุดเต้นนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดสมองตายตามมาได้อย่างเงี้ยนะครับกรณีที่หอบรุนแรงอย่างมากครับครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แสดงว่าก็ต้องพกไอ้ยาขยายหลอดลมอยู่ติดตัวอยู่ตลอดเวลาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคนที่มีอาการค่อนข้างบ่อยเนี่ยแนะนำว่าต้องพกยา สูตรฉุกเฉินนะครับขยายหลอดลมติดตัวตลอดเวลาต้องเผื่อหลายๆหลอดด้วยนะครับอันนี้เอาไว้ที่ทำงานอันนี้ไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยอันนี้ไว้ในที่รถอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เผื่อเอาไว้นิดนึงว่าถ้ามันฉุกเฉินช่วงไหนก็สามารถคว้ามาใช้ได้โดยได้ทันทีครับครับ
อืมค่ะการออกกำลังกายเบาๆอย่างเช่นว่ายน้ำหรือว่าฝึกโยคะอะไรอันนี้ช่วยได้ไหมคะ
ครับ อ๋อช่วยได้ครับก็ค่อยๆเอา แนะนำว่าอีกอันนึงนะครับถ้าต้องการออกกำลังกายอย่างหนักตัวอย่างนะครับเช่น
ค่ะ
วิ่งจ็อกกิ้งหรือปั่นจักรยานหรือพวกนี้นะครับ ต้องการออกกำลังกายอย่างหนักสามารถใช้ยาสูดฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
พ่น ก่อนที่จะออกกำลังกายประมาณสัก15นาทีโดยเฉพาะโรคหอบหืดนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะเป็นการขยายหลอดลมไว้ก่อนนะครับโดยที่ยังไม่ได้หอบเลยนะครับเราไปขยายหลอดลมไว้ก่อนก่อนออกกำลังกายมันก็จะช่วยการทำให้การออกกำลังกายได้คล่องขึ้นนะครับป้องกันหลอดลมตีบขณะหรือหลังออกกำลังกายอันนั้นคือกรณีออกกำลังกายอย่างหนักนะครับแต่ถ้าเป็นออกกำลังกายเบาๆนี่โอ้ได้เลยครับก็
ค่ะ ค่ะ อืม
โยคะนะครับมีการ ปั่นจักรยานอย่างช้าๆพวกนี้นะครับก็สามารถออกกำลังกายได้นะครับ
ค่ะ
เป็นทั้งสองโรคนี้ไม่ได้ห้ามออกกำลังกายนะครับควรจะต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมนะครับเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผม
โอ้ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะคุณหมอมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งไหมคะเวลาใกล้จะหมดแล้วค่ะ
ครับ ครับก็ ฝากว่าถ้าท่านมีอาการไอเหนื่อยหอบวีดนะครับแน่นหน้าอกนะครับ แล้วรู้สึกว่าอุ้ยหายใจไม่เข้าเต็มอิ่มโอ้สงสัยเป็นโรคใดโรคหนึ่งในนี้นะครับก็ควรจะไปปรึกษาพบแพทย์นะครับกรณีที่คนที่เป็นโรคแล้วก็แนะนำว่าใช้ยาให้สม่ำเสมอป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็ติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณครับ
ค่ะ อืม ขอบคุณมากๆเลยคุณหมอได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะโอกาสหน้าเราคงได้คุยกันอีกนะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์ณรงค์กรซ้ายโพกลางค่ะคุณหมอเป็นอายุรแพทย์โรคระบบการหายใจและเวชบำบัดวิกฤตคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยโอกาสหน้าเดี๋ยวเราคุยกันอีกนะคะ
ครับ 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 ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะได้ความรู้เยอะเลยคุณผู้ฟังนะคะโรคหอบหืดและโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังความเหมือนที่แตกต่างจริงๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวอังคารหน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ในช่วงของ919ทันโรคกับแพทยสภาค่ะ
919 ทันโรคกับแพทยสภา